สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะดิฉันชื่อแอนนานะคะ อายุ 20 นะ ตอนนี้อยู่ประเทศไทย รักประเทศไทยมากๆเลย คนไทยใจดีนะคะ ยิ้มยิ้มให้กันทุกคนเลยพ่อแม่ชอบมาก เลย move มาที่ไทยนะคะ ทุกคนหลายคนมากๆถามแอนนาตลอดนะคะว่าทำไมพูดไทยชัดทำไมไปทำอะไรมาเกิดที่นี่หรือไงอะไรประมาณนี้แอนนาจะบอกว่าแอนนาเรียนเอานะคะแล้วก็อยากแบบโอเคไม่แบ๊วดีกว่าแอนนาแบ๊วแล้วมันจะสะดุดนะพูดแบบไม่ได้อรรถรสก็คือจริงๆพูดไทยชัดนะแล้วเวลาแบบไปซื้อของคุณจะแบบอุ้ยทำไมพูดได้ชัดจังเลยน้องอะไรเงี้ยโอ้ยแอนนาก็ต้องอธิบายทุกครั้งจริงๆจุดประกายมันก็อยู่ที่ประมาณว่าเฮ้ยเราย้ายมาไทยเราก็ต้องพูดไทยได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขวนขวายทำวิธีทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองพูดได้นะก็แบบตั้งแต่ไปอ่านกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างโซโซชกเชยยอหญิงดชดาตปตักอ้นเหนื่อยโอเคตั้งแต่อ่านแบบกอไก่ถึงงอนคู่อ่านทุกวันทุกวันนะคะตอนนั้นจำได้ว่าดีใจมากดีใจจนมันจะเป็นซอยบ้านใช่ไหมเปิดหน้าต่างบ้านนั่งท้องก็เอ้ยกอไก่แบบเหมือนว่าเด็กไม่รู้ว่าความดีใจอ่ะก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยแอนนาจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสู้ๆนะคะแบบประมาณว่าใครที่อยากจะพูดภาษาอะไรเป็นน่ะขอให้สู้เข้าไว้มันอยู่ที่ใจจริงๆนะฝึกเยอะๆแอนนาจะแนะนำทริคก็คือดูหนังกับฟังเพลงนะคะสองอย่างนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะแล้วก็บักซีด้าตอนนี้ชอบภาษาอีสานนะแม่นอีหลีนะชอบกินส้มตำนะแซ่บๆโอเคก็ได้นิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็อยากจะมาที่อัดคลิปก็คือจะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัครงานก็ต้องใช้ภาษาที่2 AEC ก็กำลังจะเปิดที่สำคัญเนี่ยมีคนมาถามเยอะมากแอนนาจะจีบฝรั่งทำไงดีอุ้ยนี่แหละสำคัญแอนนาบอกจีบเลยเขาบอกไม่เอาอายไม่เอาพูดไม่เป็นโอ้โหแต่ละอย่างก็เลยแอนนาคิดว่าเดี๋ยวแอนนาจะอัดคลิปเพิ่มนะคะว่าจีบฝรั่งยังไงดีฝรั่งชอบแบบไหนอะไรประมาณนี้ดีไหมส่วนคลิปนี้พอก่อนเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะก็เอาเป็นว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะตอนนี้อยากจะบอกว่าเรียนจีนอยู่ยากมากเพราะฉะนั้นถ้าแอนนาทำได้คุณก็ต้องทำได้นะไปแล้วบ๊ายบายเข้าใจตรงกันนะ